คำกล่าวของคนรุ่นก่อนที่ว่าประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ อู่ข้าว อู่น้ำ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ปัจจุบันไม่เหลือภาพจำให้แก่คนรุ่นหลังได้เข้าใจอีกต่อไป แม้ว่าภาครัฐจะมีนโยบายต่างๆ มาช่วยเกษตรกร แต่ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อนนี้ได้อย่างเป็นระบบตามที่ควรจะเป็น อาชีพเกษตรจึงมีความอ่อนแอลงเรื่อยๆ เราจะร่วมกันปกป้องภาคเกษตรกรรม ซึ่งเป็นความมั่นคงทางอาหาร และถือเป็นสมบัติของชาติได้อย่างไร พระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช 2553 ได้กำหนดให้สภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นแกนกลาง รับเรื่องเดือดร้อนจัดทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบาย และแผนแม่บท นำเสนอต่อรัฐบาล เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนแก่เกษตรกร โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ที่ต้องเผชิญกับปัญหาที่ซับซ้อน ไม่รู้เท่าทันเงื่อนไขที่อยู่รอบตัว ยิ่งจะผลักดันซ้ำเติมเข้าสู่สภาวะ ยิ่งทำกลับยิ่งจน ภาคเกษตรกรรมไทยเดินทางมาถึงจุดที่ เกษตรไม่สามารถดูแลเกษตรกรได้ เราจะนำพาเกษตรกรค่อยๆ ออกจากวงจรอุบาทนี้ได้อย่างไร
สภาเกษตรกรแห่งชาติและสภาเกษตรกรระดับจังหวัด ได้ทำการศึกษารวบรวมปัญหาและความต้องการของเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกร ทั่วประเทศ จัดทำเป็นแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม เพื่อนำเสนอต่อนายกรัฐมนตรี และให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ และนำไปสู่แผนปฏิบัติ โดยหน่วยงานที่มีศักยภาพและเกี่ยวข้องกับภาคเกษตรกรรม เพื่อนำไปสู่การสร้างเกษตรกรและองค์กรเกษตรกรที่เข้มแข็ง โดยยึดหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เกษตรกร ครอบครัวและชุมชน อยู่ดีมีสุขอย่างมั่นคง มั่นคั่งและยั่งยืนต่อไป
เราเชื่อว่าการสร้างความเข้มแข็งของภาคเกษตรกรรม จะต้องเริ่มต้นจากการสร้างระบบและโครงสร้างพื้นฐาน ออกแบบกลไกเชิงการกระจายอำนาจของภาครัฐ ในระดับท้องถิ่น ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ 1 หลัก 2 ฐาน 3 ทิศ 11 ทาง และ 32 วิถี โดยเชื่อมโยงกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตร หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งเน้นการพัฒนาตามศักยภาพ เชิงเงื่อนไขความพร้อมและความถนัดของเกษตรกรแต่ละคนและแต่ละกลุ่ม ฐานข้อมูลเชิงกลยุทธ์และเทคโนโลยีด้านสารสนเทศ ต้องใช้ข้อมูลเชิงสถิติ เพื่อให้เข้าใจปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของเกษตรกรในระดับชุมชน ฐานการกระจายอำนาจจำเป็นต้องมีโครงสร้างหน่วยงานและงบประมาณของภาคเกษตร โดยยึดเอาพี่น้องเกษตรกรเป็นศูนย์กลาง ทิศที่ 1 สร้างศักยภาพและความเข้มแข็งของเกษตรกร เพื่อเปลี่ยนศักยภาพ จากทำมาหากิน สู่ทำมาค้าขาย โดยมีเป้าหมายเพื่อเข้าสู่รูปแบบ โมเดลเกษตรอุตสาหกรรมชุมชน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าตั้งแต่อยู่ในมือเกษตรกร ทิศที่ 2 ทิศทางสู่เกษตรสีเขียว โดยมุ่งเน้นระบบการผลิตที่ยั่งยืน ให้สอดคล้องตามข้อกำหนดสากลด้านความยั่งยืนในด้านต่างๆ ทิศที่ 3 ทิศการมุ่งสู่ตลาดโลก มีเป้าหมายในการพัฒนายกระดับการผลิตเพื่อเชื่อมโยงโอกาสของสินค้าเกษตร และอาหารของประเทศไทยในตลาดโลก
การทำงานของสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ เรามุ่งเน้นการเรียนรู้ร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกร ก่อให้เกิดการประสานและเชื่อมโยงอย่างสอดคล้อง ซึ่งกันและกันของโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาเกษตรกรรมทั้งในเชิงรุกและเชิงรับ ผมเชื่อมั่นว่าการพัฒนาภาคเกษตรกรรมตามแนวทางแผนแม่บทนี้ จะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้พี่น้องเกษตรกร สร้างความเข้มแข็งแก่พี่น้องเกษตรกร เรามาร่วมมือกันเพื่อทำให้อาชีพเกษตร เป็นอาชีพที่มีศักยภาพ ตอบโจทย์ทำมาหากิน สร้างรายได้ สร้างอาชีพที่มั่นคง รวมทั้งสามารถส่งมอบอาชีพการเกษตรแก่คนรุ่นต่อๆ ไป ตามแนวทางเกษตรในวิถีใหม่ได้อย่างยั่งยืน
การแก้ปัญหาภาคเกษตรกรรม นอกจากต้องมีแผนการดำเนินการเชิงกลยุทธ์ที่แหลมคม จำเป็นต้องทำกันอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ต้องได้รับความร่วมมือกันทุกฝ่าย เพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชน เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืนไปด้วยกัน